มีลิ้นสวยด้วย งูก็จะใช้ลิ้นในการ ช่วยสัมผัสนะฮะ ทิศทาง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะใช้ตาในการดูเท่าไหร่นะครับ ถ้ามี ลิ้นเนี่ยฮะช่วยมาก นี่ฮะ ตัวก็ยาวมาอย่างนี้นะฮะ มันอาจจะไม่ค่อย จะ โฟกัสสักเท่าไหร่นะครับนี่ฮะเนี่ยตัวยาวขนาดนี้ครับ ไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ฮะ ชัดแล้ว ที่พุงมันก็จะมี ลายนะฮะ เส้นขาวๆนี่นะครับ ลายมาตลอด ก็จะไปดูที่หางนะครับว่า มันไม่ใช่งูเขียวหางไหม้แน่ๆเพราะว่านี่ ที่ปลายหาง ไม่ได้มีสีแดงหรือสีส้ม เหมือนพวกงูเขียวหางไหม้ที่มันมีพิษนะฮะ นี่ชัดแจ๋วเลย นี่เป็นหน้าของงูนะครับนี่ เห็นว่าหัวไม่ได้เป็นหัวสามเหลี่ยมแบบงูพิษนะฮะ